ตะแคง
ฮัลโหลสวัสดีครับโซเชียลตอนนี้เราก็
รองรับศีรษะ
อยู่ที่พิธีแล้วนะ
เป็นเรียกว่าปรางไสยะ ปรางไสยะประจำวันอังคารมีเทพา
พี่เอด้วยพี่เอมาด้วยพี่เอ
ท่านอยู่
เอ
หรือแปดตน
เอ
วันอังคารนี่ก็เป็นผู้ที่ค่อนข้างจะ
เอ เอเอ้ย
ชีไม่ยุ่งกับใครค่ะชีหยิ่ง
คิดนอก
<laughs>
ชีวิตของคนวันอังคารนี้จะเสมอต้นเสมอปลายไม่สูงไม่ลงจนเกินไป
โอเคนะ เดี๋ยวดูให้ดูบรรยากาศรอบๆในงานนะครับ
นะสำหรับวันพุธนั้นเป็นปรางบิณฑบาตเรียกปรางอุ้มบาตร ปรางอุ้มบาตร ปรางอุ้มบาตรเป็นปรางประจำวันพุธกลางวัน วันพุธมีอยู่สองช่วง วันพุธกลางวันเป็นปรางอุ้มบาตร
ก็วัดนี้นะครับก็เป็นวัดที่มาตอน
จะ กระทง
2 ปีที่แล้วมั้งเอฟก็มาบวชที่วัดนี้แหละ
เปรียบเสมือนการออกหากิน
อืม
การเที่ยวออกหากินตามคำขอของญาติโยม
ก็ได้บวชได้ประมาณ 9 วันเนาะ
ที่
อืม
ภาวนาหรือนิมนต์หรืออัญเชิญหรือทูลเชิญพระองค์ไป
แล้วก็ สึก แค่นั้นแหละ เออ
เพื่อที่จะรับ
จะบอกแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก <laughs> โอเคนะ
ด้วยความที่ตั้งจิตตั้งใจจะถวายทานให้แก่สงฆ์อันเป็นบุญ
ไปละบ๊ายบาย